คือด้วยความที่คนรอบข้างเราครับเขามีแฟนกัน เราเลยรู้สึกว่าตัวในตัวเราในเรื่องรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราหน้าตาเราคิดว่าเราหน้าตาดีมากทำไมเราถึงยังไม่มีแฟนวะ ทั้งที่คนอื่นคนรอบข้างมันทำไมถึงมีแฟนกันหมดอะไรแบบนี้ใช่
อ่า
ด้วยความที่เราเป็นเดือนคณะด้วยครับใช่เราก็รู้สึกทำไมว่าระดับอย่างเราทำไมถึงไม่มีแฟนก็เลยเริ่มเริ่มต้องเริ่มหาแฟนละ
อ่า
ใช่ครับก็ดันไปเจอกับคุณหมอฟันพอดีใช่ครับ
ในใจก็จะมีความกลัวว่าแบบเอ้ย ช่วงนี้มันดีจังเลยแต่ถ้าผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยยังจะดีแบบนี้อยู่หรือเปล่าอะไร
แล้วรอบนี้จะสมหวังไหม
ไม่รู้ครับต้องรอติดตามนะ
ต้องติดตาม <laughs>
สวัสดีครับผมบิ๊กบูมจิรายุนะครับผม
ผมบูมณัฐภัทรครับ
ครับผมผมวินธนาคมครับ
ครับพวกเรามาจากซีรีส์เรื่องวิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมนะครับ
กับคุณหมอ ครับครับผม
ใช่
spoil เรื่องนี้พี่ฟังนิดนึงเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไง
พูดไม่ทัน โอ้ย spoil
อ่ะ
หมออ่ะคุณหมอเลยเดี๋ยวคุณหมอเดี๋ยวคุณวิศวะ
ว่า
เฮ้ย
ก่อน
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้วิศวะพูดดีกว่าครับ
อ่าได้ครับเอาจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักครับของระหว่างหมอกับวิศวะครับหมอฟันหมอฟันเออ
ใช่ อ่า
ซึ่งวิศวะเนี่ยก็จะเป็นปีสองนะส่วนคุณหมอฟันเนี่ยเป็นปีห้าป่ะ
อืม ใช่
ใช่ก็จะเป็นเรื่องราวความรักระหว่างคนที่โตกว่าคนที่เด็กกว่า
ใช่
เราก็จะได้เห็นวุฒิภาวะของคนที่เด็กกว่านะอาจจะมีใจร้อนมีขี้หึงอะไรอย่างนี้บ้าง
ใช่
ส่วนอีกคนหนึ่งจะออกเป็นแนวใจเย็นจะออกเป็นแนวแบบเออค่อยๆประนีประนอมเออใช่แล้วก็เราก็จะได้เห็นมุมมองความรักเนาะจากทั้งเราสองคนแล้วก็ทั้งในมุมของผู้ปกครองสังคมพ่อแม่ด้วย
คิดมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ ใช่ แบบ สังคมอะไรอย่างงี้ใช่ ครับ
ใช่ครับแล้วก็ต้องมารอลุ้นกันเนาะว่า สุดท้ายแล้วเราสองคนจะจัดการเรื่องพวกนี้ยังไง
สุดท้าย ใช่
ใช่ครับ
แต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไงแนะนำ
ครับสำหรับบูมครับรับบทเป็นฟิลนะครับผม
ครับผมผมบิ๊กบูมนะครับก็รับบทเป็นหมออาณาครับ
ผมวินครับผมรับบทเป็นคำผานครับ
อ่า
คำผ่านอยู่ที่คำผ่านก่อนเลย
อ่าได้ฮะ
อ่ะคำผ่านกับตัวละครตัวนี้เป็นยังไงฮะในเรื่อง
ก็ตัวละครตัวนี้ก็ แนะนำตัวก่อนจะจะเป็นเพื่อนกับพระเอกฮะเป็นเพื่อนกับฟิลเป็นเพื่อนคณะวิศวะปีสองเหมือนกันแล้วก็ จะมีความแบบว่า ห่วงเพื่อนเพราะว่าอันนี้แบบว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทที่เหลือเพียงคนเดียวครับผมแล้วก็
ใช่
แล้วก็จะอื่นๆอ่อนอ่องๆหน่อยฮะ
ครับ
ประมาณนี้ฮะ
ครับ ครับผมก็หมออาณาก็จะเป็นเป็นหมอปีห้าเนาะก็จะมีความแบบว่ามีวุฒิภาวะเป็นคนใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ เป็นคนที่แบบว่าตามหารักแท้ นะครับ
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มด้วย
ใช่นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มด้วยก็ได้
ครับก็ฟิลครับฟิลก็จะเป็นอารมณ์ประมาณวิศวะปีสองเนาะก็จะมีความเด็กๆหน่อยจะมีขี้หึงบ้างใจร้อนบ้างอะไรเงี้ยครับใช่ออกแนวแบบจะบวกจะบวกอย่างเดียวเออใช้อารมณ์เข้าซะส่วนใหญ่ครับ
คณิตศาสตร์นะจะบวกจะบวก
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ
รางวัลวันหลังจะคูณด้วย
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าก็เป็นคนที่รัก รักมากใช่เป็นรักใครก็รักจริง
ก็คือในในเรื่องเนี่ยก็หมออาณาก็จะแบบมีความแบบปลื้มปลื้มฟิลอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ หมออาณาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันจริงปะเนี่ย แบบใครแกล้งปะอะไรเงี้ย
อยู่ๆก็มาเจอกัน
ใช่ครับเอออยู่ๆก็มาเจอกันแบบมันบังเอิญไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะมีความแบบว่า คือหมออาณาต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยสมหวังในเรื่องไม่เคยสมหวังในเรื่องความรัก
เกี่ยวข้องกับเขาด้วย
อ่าก็ใช่ครับ
อ่าเป็นแนวซีรานีเหรอครับปรึกษาให้ที่คำที่ปรึกษาของ
ก็
ที่ปรึกษา
ก็ไม่เชิงที่ปรึกษาฮะอาจจะเป็นแบบว่าแนวเป็นห่วงเพื่อนซะมากกว่าเพราะว่าเหมือนแบบเราก็ยังไม่ได้รู้จักกับคนที่เขาคุยด้วยดีมากพออะไรเงี้ยฮะแล้วก็อาจจะมีปัญหาหลายๆอย่าง ก็ต้องติดตามชมในเรื่องฮะว่า
ห่วงกับห่วงนี่ไหนมากกว่ากัน
น่าจะแนวเป็นห่วงฮะเป็นห่วงเพื่อนเพื่อน
อ๋อ
ห่วงหรือเปล่าต้องไปดูในเรื่องเอาฮะ
การทำงานในซีรีส์นี้ยากไหม
ซีรีส์นี้ทำงานที่จริงทำงานไม่ยากฮะเพราะว่าแบบว่าด้วยเอ่อกลุ่มตัวนักแสดงแล้วก็รู้จักกันเยอะแล้วก็เป็นวัยวัยเดียวกันก็ทำความรู้จักกันได้ง่ายฮะกับคนที่เข้ามาใหม่ แล้วก็ผู้กำกับก็แบบว่าทีมงานผู้กำกับ อะไรพวกนี้ก็นิสัยดีฮะเข้ากันได้ดีพูดง่าย
คุณหมอเรานี่บรรยากาศการทำงานในกองเป็นไง
อ๋อบรรยากาศการทำงานในกองอะครับก็จะมีความแบบว่า วุ่นวายนิดนึงเพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่านักแสดงทั้งชุดเลยอะฮะคือเราสนิทกันอยู่แล้วเราสนิทกันมากรวมถึงทีมงานหลายๆคนอะไรเงี้ยเราก็รู้จักกันมาค่อนข้างนานแล้วแล้วพอทำงานด้วยกันมันเลยเป็น
พอสนิท
feel แบบ joy ๆแบบว่าสนุกสนานแต่ว่าพอถึง part การแบบถ่ายทำจริงๆอะไรเงี้ย ก็จะแบบว่ามีแบบความจริงจังขึ้นมาเนาะ
อืม
อะไรเงี้ยใช่ครับ
ดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย จะได้อะไรกลับไปบ้าง
อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือก็จะได้มุมมองในเรื่องของอ่า การในมุมมองของความรักแล้วกันใช่แบบว่าความรักมันแบบมันคือสิ่งสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
จะได้จะได้ถึงแบบว่า ความสนุกสนานแน่นอนอันนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าซีรีส์ของเราเป็นแบบ feel good แล้วก็มี comedy นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม ใช่
ติดตามมาได้ทางไหน
อ่าติดตามได้ทางช่องทางช่องเก้า เอ็ม คอร์ เอช ดี เนาะ
ใช่ครับ
ใช่เวลา
วันอาทิตย์เวลาห้าทุ่มเป็นต้นไปครับ
ใช่ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Rookie Thailand ครับผม
อืม